วันนี้ทุงทุงทุงซาฮูราของเรารับบทเป็น Security หรือว่ายามนั่นเอง <laughs> จะมาตามจับอะไรเนี่ย อ๋อ ตามจับมัมมี่ มาดูกันว่ายามทุงทุงของเราเนี่ย จะจับมัมมี่ได้หมดทุกตัวไหม คนแรกเลยโบนิก้าบาลาบู ที่เท้านายอ่ะเหมือนมีผ้าพันแผลของมัมมี่อยู่นะ น่าจะเป็นมัมมี่โบนิก้า จับเลยคุณยาม ไปปึ๊บ ใช่หรือเปล่า นี่ใช่จริง ๆ ด้วย คนต่อมา ทาเลโลทาลาล่า ตรงครีบนายอ่ะเหมือนจะมีผ้าพันแผลของมัมมี่อยู่นะ น่าจะเป็นมัมมี่ทาเลโลทาลาล่า จับเลยครับคุณยาม จับเลยปึ๊บ นี่ใช่อีกแล้ว ฟิโก้คาเมโล ดูแล้วไม่น่าจะมีผ้าพันแผลนะ น่าจะเป็นคนปกตินั่นแหละ โอเคผ่านไปได้ บัลเลริน่าคาปูชิน่า ตรงถ้วยกาแฟของเธอนั่นน่ะ เป็นผ้าพันแผลมัมมี่ใช่ไหม น่าจะใช่แล้วแหละคุณยาม จับเลยปึ๊บ ใช่หรือเปล่า นี่ใช่จริง ๆ ด้วย ชิมปาซินี่บานานินี่ ดูแล้วไม่น่าจะมีผ้าพันแผลนะ โอเคผ่านไปได้ อ้าวถูกเฉยเลย <laughs> จับได้ทุกตัว